เฉลย Gat ตุลา 52 ข้อแรก A เขาบอกว่า ฉันกลัวว่าฉันจะสายสำหรับการพบครั้งนี้ B ก็เลยบอกว่า อย่างไรก็ตาม จุดๆโปรด คำตอบนะคะก็คือข้อ 2 Do hurry up ก็คือขอให้คุณรีบขึ้น ข้อ 2 A เขาบอกว่า ขอโทษ โปรด บอกฉันว่าคุณสามารถมาหาฉันที่สวนสัตว์อย่างไร B ก็เลยถามว่า คุณมีรถไหม A จุดๆคำตอบที่ถูกที่สุดก็คือข้อ 1 นะคะ No I'm on foot ไม่ ฉันไม่มีรถ ฉันจะไปโดยการเดินเท้า ข้อ 3 A เขาถามว่า คุณต้องการดูอะไรในทีวีคืนนี้ B บอกว่า คืนนี้เป็นวันอังคาร A ก็เลยถามว่า คุณต้องการดูดีวีดีไหม คำตอบที่ถูกที่สุดนะคะก็คือว่า ตอบข้อ 3 ที่แปลว่า ไม่เคยมีอะไรดีเลยสำหรับวันอังคารในซีซั่นนี้ ต่อไปจะเป็นข้อ 6 ถึงข้อ 8 นะคะ เป็นบทสนทนายาว A. Sorry, but I have to go to Dora for work again on Thursday. B. Again? That is the third time this month. A. I know. จุด But this new contract will be great for business if we can get it. B. When will you back? B. When will you be back? A. Friday evening. If I don't think I will have to go again. B. Okay, good. Will you be at the Hilton Hotel again? A. I'm going to stay at the Sofitel this time. A เขาถามว่า ขอโทษ ฉันต้องไปดอลลัสสำหรับงาน อีกครั้งในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ B ก็เลยบอกว่า อีกครั้งเหรอ นี่มันครั้งที่3ของเดือนนี้แล้วนะ A ฉันรู้ ข้อ 6 นะคะ ตอบข้อ 1 ที่แปลว่า ฉันเหนื่อยสำหรับมันด้วย ต่อไปเป็นข้อ 6 ถึงข้อ 8 นะคะ เป็นบทสนทนายาว A เขาบอกว่า ขอโทษ แต่ฉันต้องไปงานที่ดอลลัสอีกครั้งในวันพฤหัสนี้ B อีกครั้งหรอ นี่มันครั้งที่3สำหรับเดือนนี้แล้วนะ A ฉันรู้ ข้อ 6 นะคะคำตอบ ที่ถูกที่สุดก็คือ I'm tired of it too ที่แปลว่า ฉันก็เหนื่อยสำหรับมันด้วย แต่งานใหม่นี้มันดีสำหรับธุรกิจของเรา B เมื่อไหร่คุณจะกลับล่ะ A วันศุกร์ตอนเย็น ถ้าคำตอบข้อ 7 นะคะ Everything go well แปลว่า ทุกๆสิ่งดีแล้ว ฉันคิดว่า ฉันจะไม่กลับไปอีกครั้ง B ตกลง ดี คุณจะพักที่ฮิลตันโฮเทลอีกครั้งไหม A คำตอบข้อ 8 นะคะ It is fully booked ที่แปลว่า ห้องมันเต็มแล้ว ฉันกำลังจะไปพักที่โซฟิเทลโฮเทล
ค่ะ
ในเวลานี้
ตอนนี้ ก็ได้เฉลยข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 และข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 เป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ขอจบการเฉลยข้อสอบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ